60 ปีแห่งความหลังของลุงสุวรรณสิทธิชัย ชาวบ้านหนองดุก ตำบลควนสุบรรณ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เต็มไปด้วยบทบันทึกแห่งการเดินทาง ด้วยฐานะที่ยากจนมาตั้งแต่เกิด ทำให้เขาออกเร่ร่อนเพื่อความอยู่รอด แม้เส้นทางชีวิตของการแสวงหาความสุขนั้น จะเต็มไปด้วยความหวังที่ลางเลือน เขาเคยผ่านทั้งชีวิตลูกเรือประมง ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับคลื่นลมกลางทะเล เป็นคนงานรับจ้างในเหมืองแร่ รับจ้างเลี้ยงวัว ก่อสร้าง และอีกสารพัดงาน แต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสกับความมั่งมีสีสุข อย่างเช่นคนอื่นๆ
เข้าโรงเรียนไม่ใจจบป.4 ออกจากป.3พ่อแม่ยากจนห้ายากินคำจบแล้วผมไปทำเรือประมงอยู่ก็ปีไปทำหุงข้าวให้เขากินในเรือลำบากครับผมหุงข้าวคนเลี้ยงคนนึง10 กว่าคนยังตัวเล็กๆออกโรงเรียนไม่แล้วก็ไปทำอยู่กับปีได้แล้วก็กลับมาบ้านยาจนนี่ก็เที่ยวทุรัสทุเรมานั้นไปนอนบ้านนู้นมั่งคืนสองคืนบ้านยองไม่เคยได้อยู่พ่อแม่ ก็ดังเมืองดังมันแหละธรรมดาพอดังโหลย้ายไปเที่ยวแต่ที่สมัยครอบครัวว่า2505ผมมาทำเมืองอะไรที่นี่12 ปี12 ปีผมมาขอเมียที่นี่แถวแค่นี้ มาแต่งงานอยู่กินกันมีลูกด้วยกัน5 คน ชาย4หญิงคนนึงคนชายหัวปีตายได้แล้วช่วงผมมาได้เมียแล้วได้ลูก3 คน แล้วผมทำงานเมืองนี้แล้วก็ผมออกไปเมื่อ2515ออกจากเมืองแล้วผมไปอยู่ หลังกล้วนไปอยู่ทำบนละเพื่อนมาตามไปโอเรือแก ระยองแล้ว <laughs> ไปแล้วไปทำเรือระยอง2-3 เดือนได้ กลับบ้านแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ยังลำบาก เพื่อนมาตามไปทำกันนู้นแล้วปัตตานีแล้วไปปัตตานีแล้ว <laughs> ไปเอาเรือปัตตานีแล้วยัง2500อีกช่วงปลายปีมาอยู่นี่แล้วก็ตั้งหลักเลยนี่มาอยู่ก็ลำบากแล้วทีนี้รู้ที่ห้าคนทำงานรับจ้างทั่วไปทางป้าขุดดินขวัญไม้มารู้ก็จะจ้างให้ทำเพนี่ <laughs> หนูก็ยังเล็กๆลำบากอย่างไร ห้าเจ้ากินคำไม่กระตัน
ฉันก็ยังไม่หยุด เกิดเป็นมนุษย์มันต้องสู้ต่อไป
ด้วยความที่คุณลุงสุวรรณอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง เพราะต้องออกดิ้นรนหางานทำไปเรื่อยๆ ทำให้ถูกมองว่าเป็นคนหลักลอยขาดความน่าเชื่อถือ คงมีแต่น้องสะใภ้เท่านั้นที่ชวนมาอยู่ด้วย และได้แบ่งปันที่อยู่และที่ทำกินให้ แม้ว่าจะมีการก่อตั้งกองทุนหมู่บ้านหนองดุกขึ้นมาแล้ว แต่การที่จะเข้าเป็นสมาชิก และขอความช่วยเหลือทางการเงินได้นั้น ต้องมีคุณสมบัติเป็นที่น่าเชื่อถือของคนในหมู่บ้านก่อน
เขาก็มาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน ต้นๆเลยนะครับเลขที่ 23 รุ่นแรกนะครับเมื่อไปกู้ครั้งแรกนะครับ เราก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับในตัวเขา เพราะการทำงานเนี่ยครับก็ไม่แน่นอน แต่ต้องช่วยเหลือ ครับต้องให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส แต่ประเมินศักยภาพก่อนว่าเมื่อเอาเงินไปแล้วเนี่ยสามารถจะคืนได้หรือเปล่าเขากู้ 20,000 นะครับคงจะไม่เต็มแล้วก็ทดลองเขาครั้งแรกเนี่ย 10,000 นะครับก็กู้ครั้งที่2ก็ได้ 15,000 ครับครั้งที่3ก็ 17,000 ภายในปีเดียวก็กู้3ครั้งกู้3ครั้งนะครับครั้งแรกก็มาปรับปรุงสวนยางแปลงนี้ครับซื้อปุ๋ยมาบำรุงสวนยาง แล้วหลังจากนั้นก็ เมื่อน้ำยางให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับเขาก็ ใช้เงินที่ได้จากผลผลิตตรงนี้ไปส่งกองทุนนะครับแล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนสับเปลี่ยนแบบนี้ก็ต่อไปก็เขา ใช้เงินกู้นะครับผสมซื้อเสาซีเมนต์ซื้อมาตั้งไว้นะครับเลื่อยไม้ตั้งไว้ซื้อกระเบื้องมาตั้งไว้นะครับสะสมสะสมนะครับจนปัจจุบันนี้นะครับ คุณสุวรรณสามารถที่จะกู้สถาบันการเงินของเรานะครับ เป็นรายแรกนะครับ ได้ 200,000 นะครับจากอดีตเนี่ยกู้ก็ได้แค่นั้นครับผม
มาพบกับกองทุนนี้นะพอเขาต้องตั้งกองทุนน้องดุกขึ้นก็ผม ไปสมัครเป็นสมาชิกก็กู้ก็ไปกู้ครั้งแรกผมยืนไปกู้20,000เมื่อนะเผื่อนนะ <laughs> แต่ก็ให้7,000 <laughs> เราก็ไม่เชื่อชาวบ้านก็ไม่เชื่อเพราะผมลักลอยเนี่ยไป เนี่ยไปนู่นเนี่ยไปนี่ห้ากันห้าช่องก็ไม่ทันรอบนั้นก็หลังจากนั้นก็ปี ภายในปีนั้นแล้วผมกู้เงินกองทุนราชโอน ผมกู้เลยแต่ว่าผมต้องมัดตุกที ช่วงมัดก่อนเวลาก็ ประธานกรรมการก็ว่าเห็นว่าผมทำจริงก็ง่าย ผมกู้หลายที่ตั้ง ได้ทำบ้านเนี้ยก็ดีขึ้นเลย แต่ว่าเงินหมุนเวียนได้ดีผมก็พยายามเก็บช่วงเบอร์โอ้เจ้าผมมาผมถ้าไม่มีกองทุนก็ป่านนี้บอก
ชีวิตในถ้ามีกองทุนนี่ชีวิตขึ้นมาเพื่อ ได้สร้างร่มขึ้นนี่บ้านเลยแต่จริงบ้านมุงไม้ไผ่มาก่อนแม่มุงไม้ไผ่นี่กันไม้ไผ่อยู่ ถึงการพอนี่มีกองทุนนี่ติดลังกา กูนี่มาทำบ้านขอบคุณกองทุนให้พอได้หมุนเวียนนั่นนะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ